เดินอะไรก็ตามหนูไม่เหนื่อยเหรอลูกเดินระวังระวังโอ้หนูสาวน้อยนี่ขยันจริงๆเลยอ๋อ
ทีนี้แม่ใหญ่ใจหนูได้เปล่าเนี่ย
อะไรลูก ทำไมไม่เอาพัตเตอร์ติดอ่ะ
พัตเตอร์ก็หมด
มาที่ลูกอ๋อสองดูอะไรอีกอ่ะอ๋ออ๋อสองดูอ่ะ
พัตเตอร์หมดนะแม่พัตเตอร์มันหมดอ่ะ
ครับจะไปซื้อมาอย่าไปจับนะลูกนะ โอ้ยเดี๋ยวนางยางเป็นเนี่ยจะบ่เศร้าจังเถอะเนาะ
เจ้าบ่เศร้า
ฮะ
มามามา
หม่ำยังอีกหันน้ำ สิหม่ำยังล่ะค่ะฮะ ฮะสิหม่ำยังค่ะ หม่ำอะไรคะ หม่ำพี่ตอมไปแล้วไปไหนคะ ไปไหนอีกเดินไม่หายเดินไม่เศร้าเลยเนาะมามา มาเดี๋ยวพี่เอามาให้มามามาเร็วๆมาเนี่ยหายายมามา มาลูกมามา เดินไม่ใช่อีกแล้วเนาะ พี่เอามาให้แล้วเร็วอ๋อซองซองเออดีใจ มามามา
สองอันนี้เขาจะเรียกกันไหน
มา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 หม่ำตรงนี้มา แล้วถือให้น้องสิครับ มาลูกมามาเร็ว เดี๋ยวพี่เอาตอมมาลูกมา นั่นพี่มาแล้วนั่นมาเร็ว พี่เอาตอมมาแล้วลูกมา